สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนิสรลักษณะภู ปัจจุบันเป็นหมอดินดอนขุนห้วย ตำบลดอนขุนห้วย อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ศูนย์การเรียนรู้ถ่ายทอดงานพัฒนาที่ดิน และธนาคารปุ๋ยอินทรีย์ เราได้ทำการผลิตปุ๋ยหมัก ปุ๋ยอินทรีย์ คุณภาพสูง ตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงปัจจุบัน เราพัฒนาเพื่อที่จะใช้ในการทดแทนปุ๋ยเคมี และจากระยะเวลาและประสบการณ์ทั้งหมดของเรา เราสามารถใช้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ ทดแทนปุ๋ยเคมีได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากใช้ในพืชผัก สภาพดินมีคุณภาพดีขึ้น สามารถใช้ได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรามีความภูมิใจที่เราได้เป็นหมอดิน เรามีความภูมิใจที่เราได้พัฒนางานในเรื่องทักษะปุ๋ยอินทรีย์เพื่อใช้ทดแทนเคมี มันเป็นจุดเริ่มต้นที่หนึ่ง และเป็นจุดเริ่มต้นที่เราใช้เวลาสะสมประสบการณ์ ขอบคุณกรมพัฒนาที่ดินที่เลือกดิฉันเป็นหมอดิน